ถ้าอยากจะรวยมากขึ้นนะครับ ควรฝึกสิ่งนี้ก่อนเลยนะฮะ มาครับ พร้อมจะเรียนเนื้อหาวันนี้แล้วหรือยังครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับ ตั้งใจฟังให้จบนะฮะ เนื้อหานี้ดีมากนะครับ ตั้งใจทำมาให้ อ่ะ โอเคครับ ถ้าอยากที่จะรวยขึ้นนะครับ ให้ฝึกสิ่งนี้ก่อนเลยนะฮะ มันคืออะไร นี่ครับ สิ่งที่สำคัญเลยเนาะ คือเรื่องของการฝึกวินัยทางการเงินนั่นเองนะครับ เห็นไหม อ่ะ วินัยทางการเงินนะครับ ที่เราจะต้องไปจัดสรรไปปันส่วนกันเลย มีอะไรบ้างนะครับ มา มาดูกัน ชึบ อย่างแรกนะครับ มันคือเรื่องของการที่สมมุติว่าคุณมีรายได้เข้ามาใช่ไหมครับ คุณจะต้องแบ่งคิดเลขเลยนะครับ แบ่งไปเลยว่าเรื่องของการกินใช้ยังไงบ้าง ใช่ป่ะ อ่ะ ค่าผ่อนในรายเดือนนะครับ ฟิกคอส เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็เป็นในเรื่องของซื้อของที่เราอยากจะได้ครับ คุณต้องแบ่งออกมาตามส่วนนี้ก่อนเลย จะได้ไม่เดือดร้อนนะครับ สมมุติมีเงินอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น บาทต่อเดือนอย่างเงี้ย แบ่งเลยครับว่ากินใช้เท่าไหร่ จ่ายผ่อนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะซื้ออะไรยังไงบ้าง ก็ต้องมีใช่ไหม คุณต้องแบ่งตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก เนี่ยครับ มีเรื่องของการทำบุญบริจาคนะครับ อ่ะ ต้อง ต้องจัดสรรปันส่วนตรงนี้เลยนะ ทำบุญบริจาค ลงทุน แล้วก็สุดท้ายก็คือแบ่ง แบ่งเป็นเก็บนะครับ ยังไงบ้างเนาะ อันนี้คือตามอุดมคติเลยนะครับ แบ่งเป็นหกส่วนใช่ไหม แต่สำหรับคนที่บอกว่า เฮ้ย โอ้โห รายได้มาส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันจะติดในเรื่องของแค่กินใช้ผ่อนก็แทบจะไม่เหลือเก็บแล้วนะครับ ไอ้ส่วนอื่นเนี่ยจะทำยังไงดี อ่ะ ตรงนี้นะครับ คุณก็ต้องไปทำในส่วนนี้เลยนะครับ อ่ะ อย่างแรกคือวินัยทางการเงินใช่ไหม ผมขอบอกก่อนก่อนเลยนะครับว่าการที่เรามีวินัยทางการเงินเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะครับ มันช่วยให้เรารวยขึ้นยังไงบ้าง ก็คือมันช่วยให้คุณเนี่ยจัดลำดับความสำคัญในการใช้เงินได้ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเราไม่มีวินัยทางการเงิน ต่อให้เรามีเงินมากขนาดไหน เราก็จะใช้เงินแบบมือเติบนะครับ เราก็จะใช้ใช้ไปเรื่อย มีเท่าไหร่มันก็หมด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดอยากจะรวยขึ้นเนี่ย ขั้นตอนที่สำคัญเลยคือขั้นตอนการเก็บ ขั้นตอนการออม หรือว่าจัดลำดับความสำคัญในการใช้เงินตรงนี้มีผลมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำสิ่งนี้ให้เป็นนิสัยกันก่อนเลย แต่เมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยแค่กินใช้นะ แล้วก็ผ่อนรายเดือนเนี่ยแทบจะไม่เหลือเก็บแล้วนะครับ เราต้องทำยังไงกันต่อนะครับ ทำสิ่งนี้ครับ อืม หาเพิ่ม โอเคป่ะ หาเพิ่มครับ แล้วก็หรือว่าเป็นการเรียนรู้วิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้หลายทาง สิ่งนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวนี้นะ คือคนหนึ่งคนเนี่ยแทบที่จะไม่ได้ทำงานเพียงแค่อย่างเดียวแล้วนะครับ เพราะคุณก็รู้จริงไหมว่า สมมุติถ้าเกิดคุณทำงานประจำอย่างเดียวนะครับ มีรายได้รายได้แบบฟิก สามหมื่น สี่หมื่น รายได้ฟิกก็จริง แต่รายจ่ายนะครับ มันเพิ่มขึ้น ใช่ไหม อ่า รายจ่ายเพิ่มขึ้นเพราะอะไรนะครับ ค่าน้ำค่าไฟก็แพงขึ้น ค่าอุปกรณ์ต่างๆแพงขึ้น เนี่ยแหละครับ คือรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่รายได้ของเรามันฟิกเอาไว้ ก็แทบจะไม่พอเลยนะครับ ยิ่งใครนะ ที่แบบหางาน หา หาเงินแค่คนเดียวในครอบครัวเนี่ย ก็จะต้องรู้เลยว่ามันไม่พอ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะมีราย รายจ่ายที่มันต้องเพิ่มขึ้นจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญคือหาเพิ่ม เราจะหาเงินเพิ่มได้ยังไงนะครับ ก็คือจาก skill ของคุณไง หรือคุณต้องไปเรียนรู้อะไรที่มันสามารถที่จะทำเงินได้หาเงินได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งนะเป็น skill การขาย อย่ารังเกียจการขายนะครับ อย่าคิดว่า เอ้ย เรียนการขายแล้วมันมันไม่ดี คุณต้องเรียนรู้วิธีการขายแล้วนะครับ สมัยนี้เงินจะเข้ามาก็เข้ามาจากการขายอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ต้องเรียนรู้วิธีการขายนะครับ วิธีการ ทำสินค้าและบริการอะไรสักอย่างนึงขึ้นมานะครับ หรืออาจจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวของคุณเนาะยกยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการโค้ชนะครับ เพราะว่าไปไปเรียนมาไปเรียนเรื่องการโค้ชไปเรียนเรื่องศาสตร์พลังงานมา สามารถที่จะบำบัดผู้คนได้ สามารถที่จะช่วยคนในทางนี้ได้เห็นไหมมันก็เป็น skill ในการหาเงินที่เราจะสามารถ ช่วยเหลือผู้คนแล้วเป็นรายได้กลับคืนมาหาเราเห็นไหมครับ ก็สามารถทำได้ และอีกหนึ่ง skill ที่ผมมีก็คือ skill เรื่องของการเทรดนั่นเอง อันนี้ต้องต้องต้องแยกออกมาก่อนนะ สำหรับคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณคิดว่าการขายมันยาก หรือว่าถ้า skill แบบเรื่องการ coaching หรือการคุยกับคนอย่างเงี้ยสำหรับคุณคุณคิดว่ามันมันยากมันไม่เหมาะกับคุณนะครับ แล้วคุณต้องการแบบว่าอยากที่จะอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องยุ่งกับคนเยอะนะครับ การเทรดก็เหมาะกับคุณเหมือนกัน แต่ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าการเทรดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำกำไรได้นะครับ เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันมีได้แล้วก็มีเสียจริงไหมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องเรียน อันนี้สำคัญมากคุณต้องเรียน ใครที่ไม่เรียนนะ ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเอาเงินเก็บของคุณนี่แหละ เงินที่คุณควรจะเก็บเดี๋ยวแบ่งไปเก็บ คุณดันมาลงทุนแล้วมันก็เสียแล้วมันก็พลาดนะครับ คือปล่อยเงินให้มันเสียโดยเปล่าประโยชน์ ใช่ไหมคุณอาจจะบอกได้ค่าประสบการณ์ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าแล้วเมื่อไหร่คุณจะทำเงินได้ล่ะ เพราะฉะนั้นต้องเรียนกับคนที่เขาทำได้แล้วนะครับ ที่เขาแบบมีระบบมีสูตรที่มันชัดเจน และเรียนรู้ฝึกฝนแบบนั้น คุณจะสามารถที่จะทำกำไรได้เร็วขึ้นนะครับ จะเปลี่ยนจากขาดทุนให้เป็นกำไรได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ การเทรดสามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้นะ สามารถทำเป็นอาชีพได้ แต่ประเด็นก็คือว่าคุณเทรดได้แล้วหรือยังนะครับ แต่ตอนนี้ครับผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณก็คือว่าระบบเทรดของผมอันนึงตรงนี้นะครับ เป็นระบบเทรดที่ทำได้ง่าย มือใหม่สามารถฝึกฝนได้ง่ายนะครับ คนส่วนใหญ่ที่มาเรียนกับผมเนี่ยก็อายุ ห้าสิบ ขึ้นกันหลายๆคนแล้วเนาะเขาก็สามารถที่จะทำเงินกันได้ บางคนก็ทำกันเป็นแสนนะครับ หลายๆแสนกันแล้ว เยอะด้วยนะครับที่หาเงินก็ได้หลายๆแสนจากการเทรดที่มาเรียนกับผมนะ ผมก็มั่นใจเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณเองก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ หรืออายุประมาณ สี่สิบ ถึงช่วง ห้าสิบ กว่าๆคุณก็สามารถเรียนเทรดตรงนี้แล้วมันทำได้เลย เพราะว่าผมสอนจากการที่มีประสบการณ์จริงๆมาแล้ว สรุปมาให้คุณแล้วว่าควรจะรู้แค่ไหนและทำตามแค่ตรงนี้คุณก็เหลือแล้ว จริงๆเนี่ยครับความรู้ในการเทรดในตลาดเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดคุณเรียนทุกๆอย่างเนี่ยคุณจะสับสนและคุณจะไม่รู้จะหยิบอะไรมาใช้ เพราะฉะนั้นเอาเอาหมัดฮุกไปเลย เอาสิ่งที่มันทำเงินได้เลยดีไหม ดีไหมครับ ถ้าเกิดดีนะครับ และคุณสนใจในเรื่องการเทรดตรงนี้เรียนรู้กันเถอะครับ มันไม่แพงหรอก นะครับ ผมทำคอร์สออนไลน์ขึ้นมานะครับ เป็นคอร์สหนึ่งเนาะที่ชื่อว่า Forex เทรดขาวนั่นเองนะครับ คอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในวันนี้ผมให้ในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เรียนเถอะครับ มันไม่ได้แพงเลย มันคือวิชาชีพของคุณ จำไว้นะครับมันคือวิชาชีพของคุณอ่ะถ้าเกิดอย่างนี้ล่ะถ้ามันมีคนบอกกับคุณอย่างนี้ว่าถ้าเกิดคุณเรียนแล้วแล้วคุณหาเงินได้หลักหมื่นหรือหลักหลายๆแสนคุ้มค่ากับค่าเรียนไหมครับ มันคุ้มอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่าคุณคิดว่าคุณเรียนไปแล้วแล้วคุณจะทำได้หรือเปล่าใช่ไหมครับอ่ะอันนี้อันนี้ผมผมบอกงี้แล้วกันว่า อย่างนี้นะถ้าไม่เรียนอะทำไม่ได้แน่นอน อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรียนนะครับคุณก็จะมีโอกาสที่จะทำได้จะทำเงินได้ง่ายและและเร็วด้วยลองคิดดูแล้วกันถ้าเกิดคุณจะเข้ามาในตลาดเนี้ยถ้าไม่เรียนอ่ะคือทำไม่ได้แน่นอน หรือยากกว่าที่คุณจะทำได้ใช้ระยะเวลานานแต่ถ้าเกิดเรียนนะครับใช้เวลาไม่นานแล้วคุณจะหาเงินได้กล้าเสี่ยงดูไหมกล้าลองดูไหมครับเรียนรู้ เก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าถ้าเกิดคุณพอมีมีทุนเทรดนะครับสักหลักหมื่นขึ้นไปอย่างเงี้ยใช้ระยะเวลากับมันมันก็คุ้มแล้วนะครับคุณลองคิดดูนะเรียนมหาลัยตั้งสี่ปีคุณจ่ายค่าเทอมเท่าไหร่สี่ปีคุณจ่ายค่าเทอมเท่าไหร่ค่ากินค่าอยู่เท่าไหร่จบมารายได้เท่าไหร่ รู้ใช่ไหมอ่ะลองคิดเองอันเนี้ยคุณเรียนนะครับระยะเวลาไม่นานนะครับไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนคุณสามารถที่จะเทรดได้และเป็นอาชีพให้กับคุณได้อย่างเงี้ยคุ้มค่ากว่าไหม นะครับลองตัดสินใจดูนะครับใครที่สนใจคอร์สเรียนนี้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอท chanagun นะครับคอร์สนี้ผมบอกเลยว่าสอนสูตรการเทรดที่เห็นผลและทำกำไรได้เลยนะครับใครสนใจเพิ่มเติมนะครับทักมาได้นะครับใน ไลน์ แล้วก็มีแอดนะครับ C H A N A G U N นะครับเจอกันในคอร์สเรียนครับผมสวัสดีครับ